ในปัจจุบันนี้นะคะเด็กของเราเนี่ยเป็นโรคสมาธิสั้นกันเยอะมากๆเลยเนาะนั่นคือว่าเขาไม่สามารถที่จะโฟกัสอะไรได้นานๆค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะมาช่วยเด็กของเราเนี่ยเพื่อแก้สมาธิสั้นได้อย่างไร วันนี้ค่ะมี 3 เทคนิคค่ะที่จะทำให้คุณครูนะคะสามารถนำไปใช้เนาะเพื่อจะทำให้เด็กของเราเนี่ยสามารถแก้โรคสมาธิสั้นได้ เทคนิคแรกค่ะก็คือหากิจกรรมค่ะเพื่อจะทำให้เด็กเนี่ยเขามีการสนใจหรือว่าโฟกัสกับสิ่งนั้นนานๆนะคะในกิจกรรมเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการประดิษฐ์ต่างๆหรือว่ากิจกรรมการให้เขานะคะได้มีโอกาสได้ทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยอย่างนานๆมากยิ่งขึ้นเช่นการให้เขาลองลอยลูกปัดนะคะแล้วก็บอกเขาบอกว่าให้ลอยลูกปัดเนี่ยอาจจะมีการสลับสีบ้างหรือลอยลูกปัดเช่นสีแดง10อันสีขาว10อันสีเหลือง10อันอย่างนี้เป็นต้นเนาะเพื่อให้เขาได้จดจ่อมีสมาธิกับสิ่งที่เขากำลังทำหรืออาจจะเป็นกิจกรรมการถักโครเชต์ก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่าใครที่อาจจะถนัดในเรื่องของการถักโครเชต์การทำกิจกรรมประดิษฐ์ประดอยหัตถกรรมต่างๆเหล่านี้หรือว่าในเรื่องของการแกะสลักก็ได้ค่ะแกะสลักอาหารขนมแกะสลักในเรื่องของผักผลไม้ต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เด็กของเราเนี่ยมีสมาธิตรงนั้นมากยิ่งขึ้นหรือเป็นเรื่องของการระบายสีการวาดรูปค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็สามารถนำมาช่วยได้ค่ะให้เด็กของเรามีการวาดรูปหรือระบายสีใส่สีสันลงไปเพื่อให้เขาสามารถจดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านั้นได้อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมค่ะเป็นเกมเป็นกิจกรรมเป็นการประดิษฐ์ประดอยต่างๆที่ทำให้เด็กของเรามีสมาธิกับสิ่งเหล่านั้นได้มากยิ่งขึ้นส่วนต่อมาค่ะกิจกรรมที่2เนาะหรือว่าเทคนิคที่2ค่ะก็จะเป็นเทคนิคที่จะทำให้เด็กของเราค่ะฝึกสมาธิด้วยการจัดห้องของเขานะคะทำความสะอาดห้องและก็จัดระเบียบห้องค่ะไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นของเขาห้องนอนห้องน้ำนะคะห้องแต่งตัวห้องรับประทานอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ในบ้านของเขาให้เขาเก็บเข้าของการเล่นให้เป็นระเบียบให้เขาเก็บเสื้อผ้าพับเสื้อผ้าให้เป็นระเบียบให้เขามีการกวาดห้องถูห้องด้วยตัวเขาเองมีการจัดโต๊ะอ่านหนังสือโต๊ะวางหนังสือต่างๆของเขาให้เป็นระเบียบเป็นต้นค่ะสิ่งเหล่านี้ค่ะจะช่วยทำให้เขาเนี่ยได้ฝึกสมาธิของเขาได้มากยิ่งขึ้นและช่วยทำให้เขาโฟกัสกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะอย่างมีสมาธิมากยิ่งขึ้นค่ะสิ่งที่จะทำให้เราเกิดสมาธิสั้นคือสิ่งที่มันเกิดความรกหูรกตานะคะไม่เป็นระเบียบมันจะก่อให้เกิดสมาธิสั้นแต่ถ้าเกิดสิ่งไหนค่ะที่มีความสะอาดและเป็นระเบียบค่ะจะทำให้เรามีสมาธิแล้วก็จดจ่อกับสิ่งเหล่านั้นได้มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะคะและก็ตัวต่อมาค่ะเทคนิคสุดท้ายนะคะนั่นคือให้เด็กของเราลองฝึกสมาธิลองฝึกสติค่ะเช่นอาจจะเป็นกิจกรรม3ลมหายใจก็ได้ค่ะโดยที่ลมหายใจแรกค่ะให้เขานะคะรับรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกก่อนนะคะให้เด็กของเราทำมาหายใจเข้าไปพร้อมๆกัน ลมหายใจเข้าลมหายใจออกให้เขารับรู้ก่อนนะคะเสร็จแล้วปุ๊บมาค่ะลมหายใจต่อมานะคะให้เขารับรู้ว่าตอนนี้เขากำลังรู้สึกอย่างไรกลับมาถึงความรู้สึกรู้เนื้อรู้ตัวค่ะรู้สึกอย่างไรให้เขานะคะลองลมหายใจเข้าออกอีกครั้งหนึ่งและตอนนี้ค่ะให้เขาบอกว่าอยากจะบอกอะไรกับตัวเองบ้างอยากจะอวยพรอะไรให้กับตัวเองบ้างนะคะอันนี้ค่ะก็จะให้เขาเนี่ยได้กลับมาอย่างที่ตัวของเราเองนะคะกลับมายังสติกับตัวเรานะคะเพื่อให้เขาเห็นตัวของเราเองมากยิ่งขึ้นนะคะรวมไปถึงว่าหรืออาจจะใช้ในเรื่องของเสียงเพลงค่ะเสียงเพลงบรรเลงที่ปรับคลื่นสมองก็ได้ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะเป็นเทคนิคที่จะช่วยแก้เด็กของเราค่ะจากสมาธิสั้นเนาะให้เขามีสมาธิที่ยาวนานและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะสรุปนะคะเทคนิคแรกค่ะเทคนิคกิจกรรมนะคะกิจกรรมประดิษฐ์ต่างๆค่ะเพื่อให้เด็กของเราได้จดจ่อมากยิ่งขึ้นนะคะเทคนิคที่2ค่ะการให้เขาเนี่ยได้จัดระเบียบห้องของเขานะคะทำความสะอาดห้องจัดระเบียบห้องให้เป็นระเบียบค่ะและเทคนิคสุดท้ายค่ะการฝึกในเรื่องของฝึกสติฝึกสมาธินะคะฟังเสียงเพลงบรรเลงเพื่อปรับคลื่นสมองของเขานั่นเองค่ะนะคะก็เป็นเทคนิคที่เอามาฝากคุณครูทุกท่านค่ะ